คืนหนึ่งที่ฝนตกตำรวจพบเด็กทารกในถังขยะแต่10 ปีต่อมา เขาค้นพบความจริงบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลเด็กคนนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดาแล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมเขาถึงลืมความจริงบางอย่างไปและเมื่อความจริงถูกเปิดเผยเขาจะรับมือกับมันได้หรือไม่เรื่องราวลึกลับสะพรึงและน่าตกใจที่คุณจะต้องดูให้จบ ตำรวจพบทารกในถังขยะ10 ปีต่อมาเขาค้นพบความจริงสุดช็อก กลางดึกคืนหนึ่งฝนตกหนักถนนเปียกลื่นแสงไฟถนนส่องสลัว เสียงฟ้าร้องคำรามสายลมพัดกระหน่ำใบไม้ปลิวว่อน ร้อยตำรวจเอกณัฐพลเดินตรวจตราตามตรอกแคบๆกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง เสียงร้องแผ่วเบาดังออกมาจากถังขยะเก่าๆใต้เสาไฟที่กระพริบติดๆดับๆเขาชะงักเท้าหยุดนิ่งใจเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมเปิดฝาถัง ภายในมีทารกตัวเล็กห่อตัวด้วยผ้าขาดรุ่งริ่ง ดวงตาใสแจ๋วจ้องมองเขาแววตานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ณัฐพลรีบอุ้มเด็กขึ้นมาอ้อมแขนของเขาสั่นไหวด้วยความตกใจ เสียงฟ้าผ่าดังก้องราวกับฉีกท้องฟ้าเป็นสองส่วน10 ปีผ่านไปเด็กคนนั้นเติบโตภายใต้การดูแลของสถานสงเคราะห์ เด็กชายพบเด็กชายที่รอดตายจากถังขยะกลายเป็นเด็กเงียบขรึม ณัฐพลติดตามชีวิตของภพมาตลอดสงสัยมาตลอดว่าใครคือพ่อแม่แท้จริงของเด็ก จนกระทั่งวันหนึ่งมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในตึกเก่าร้างแห่งหนึ่ง เหยื่อถูกฆ่าด้วยวิธีโหดเหี้ยมร่องรอยบ่งบอกถึงการทำมานก่อนเสียชีวิต หลักฐานเพียงอย่างเดียวในที่เกิดเหตุคือกระดาษแผ่นเล็กๆกระดาษที่เปื้อนเลือดมีตัวหนังสือเขียนไว้ด้วยลายมือหวัดๆเด็กที่คุณช่วยไว้เขาไม่ใช่เหยื่อ หัวใจของณัฐพลเต้นแรงเขาหายใจไม่ทั่วท้อง พบอยู่ที่ไหน หรือว่า ณัฐพลกำโทรศัพท์แน่นรีบต่อสายไปยังสถานสงเคราะห์ เสียงสัญญาณดังยาวไม่มีใครรับ เขารู้สึกถึงความเย็นวาบไล่ขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลัง มืออีกข้างกำกระดาษเปื้อนเลือดแน่นขึ้นเหงื่อเริ่มซึมตามไรผม เขาตัดสินใจขับรถไปยังสถานสงเคราะห์ทันที ถนนในค่ำคืนนั้นเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟจากเสาไฟข้างทางกระพริบเป็นจังหวะ เมื่อถึงหน้าสถานสงเคราะห์ประตูเหล็กเปิดแง้มไว้เหมือนมีใครลืมปิด ณัฐพลก้าวเข้าไปอย่างระแวดระวังเสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนในโถงทางเดิน ภายในเงียบผิดปกติไร้เสียงเด็กๆไร้เสียงเจ้าหน้าที่ กลิ่นบางอย่างโชยมากลิ่นคาวคลุ้งแทรกด้วยกลิ่นสนิมของโลหะ ณัฐพลชักปืนออกจากซองค่อยๆเดินลึกเข้าไปในอาคาร ไฟในโถงกลางกระพริบติดๆดับๆเงาของเขาไหววูบไปมาบนผนัง แล้วเขาก็เห็นมัน ตรงกลางห้องมีร่างของแม่ชีผู้ดูแลนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เลือดแผ่กระจายรอบตัวดวงตาเบิกกว้างปากอ้าค้างราวกับกำลังจะกรีดร้อง ณัฐพลกลืนน้ำลายลงคอช้าๆมือที่ถือปืนมั่นค่อยๆสั่น ข้างศพมีข้อความถูกขีดไว้ด้วยเลือดบนพื้นไม้เก่า คุณช่วยเขาไว้แต่คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ราวกับอากาศรอบตัวกลายเป็นน้ำแข็งลมหายใจของณัฐพลขาดห้วง เขาหันขวับไปด้านหลังความรู้สึกบางอย่างบอกให้เขารู้ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวในที่แห่งนี้ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากที่มืด ณัฐพลรีบหันปืนไปทางต้นเสียง แสงไฟกระพริบวูบวาบเผยให้เห็นร่างของเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงเงามืดปลายทางเดิน พบ เด็กชายที่เขาเคยช่วยไว้จากถังขยะเมื่อ10 ปีก่อนยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของพบซีดขาวแววตาไร้แววมุมปากแสยะยิ้มบางๆ พี่ตำรวจ เสียงของเด็กชายแหบพร่าแต่ชัดเจนในความเงียบ ณัฐพลขยับปืนขึ้นเล็กน้อยเสียงหัวใจเต้นรัวอยู่ในหู เกิดอะไรขึ้นที่นี่เขาถามน้ำเสียงสั่นเครือโดยไม่รู้ตัว พบก้มศีรษะเล็กน้อยก่อนเงยขึ้นมาช้าๆดวงตาสีดำสนิทสะท้อนแสงไฟจางๆผมแค่กลับมาหาสิ่งที่เป็นของผม ณัฐพลขมวดคิ้วสมองพยายามประมวลผลคำพูดของเด็กชาย ของนาย พบหัวเราะเบาๆก้าวออกมาจากเงามืดช้าๆแสงไฟกระทบผิวของเด็กชายเผยให้เห็นมือทั้งสองข้างเปื้อนคราบเลือด บนเสื้อของเขามีรอยเปื้อนแดงฉานเป็นหย่อมๆณัฐพลสูดลมหายใจลึกปืนในมือแน่นขึ้นกว่าเดิม พบนี่นายทำอะไรลงไป เด็กชายเอียงคอช้าๆดวงตาเป็นประกายวาววับ พี่ตำรวจพี่คิดว่าผมเป็นใคร ความเย็นแล่นจับกระดูกสันหลังณัฐพลอ้าปากจะพูดแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ พบยิ้มกว้างขึ้นก่อนกระซิบเบาๆผมไม่ใช่คน หัวใจของณัฐพลแทบหยุดเต้น เสียงของพบแผ่วเบาราวกระซิบแต่กลับก้องสะท้อนในหูของเขา ผมไม่ใช่คน ณัฐพลกลืนน้ำลายร่างกายเย็นเฉียบเหมือนเลือดหยุดไหล เขาขยับปืนขึ้นเล็งตรงไปที่พบแต่ปลายนิ้วกลับสั่น แววตาของพบเปลี่ยนไปดำมืดสนิทเหมือนหลุมลึกไร้ก้นบึ้ง ริมฝีปากซีดขยับขึ้นเป็นรอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ พี่คิดว่าพี่ช่วยเด็กจากถังขยะ เสียงของพบยังคงแหบพร่าแต่ครั้งนี้มีบางอย่างผิดแปลก แต่จริงๆแล้วพี่แค่ปล่อยมันออกมา ไฟเหนือศีรษะกับพริบวูบวาบก่อนดับสนิทความมืดกลืนกินทุกสิ่ง ณัฐพลหอบหายใจแรงเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเคลื่อนเข้ามาใกล้ เขารีบขยับถอยหลังจนส้นเท้าชนกับบางอย่าง บางอย่างที่อุ่นและขยับได้ ร่างของแม่ชีที่ควรจะนอนนิ่งอยู่บนพื้นตอนนี้นั่งตัวแข็ง ใบหน้าซีเซียวเงยขึ้นช้าๆดวงตาสีขาวโพลนไร้ลูกตาจ้องตรงมาที่เขา ณัฐพลกัดฟันแน่นรีบหันปืนไปทางร่างนั้น แต่ก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไก เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นจากทุกทิศทาง สายไปแล้ว อากาศรอบตัวหนักอึ้งราวกับมีมือมองไม่เห็นบีบคอของณัฐพล เขาพยายามหอบหายใจแต่ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางอย่างคืบคลานเข้ามาในร่างกาย ร่างของแม่ชีที่ควรจะตายไปแล้วค่อยๆขยับกระตุกทีละน้อย ปากของเธออ้าออกกว้างผิดธรรมชาติ เสียงกระซิบเย็นเยียบดังก้องไปทั่วห้อง สายไปแล้วพี่ตำรวจ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของแม่ชี แต่มันเป็นเสียงของภพ ณัฐพลรีบหันกลับไปยังตำแหน่งของเด็กชาย แต่ภพไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือเพียงเงามืดดำทะมึนค่อยๆก่อตัวขึ้นจากพื้น มันค่อยๆยืดตัวสูงขึ้นจนมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ดวงตาของมันเป็นสีแดงสว่างเรืองรอง ณัฐพลยกปืนขึ้นลมหายใจหอบหนัก นิ้วของเขาแตะไกปืนเตรียมเหนี่ยวไก แต่ก่อนที่เขาจะทันยิง ร่างเงานั้นก็พุ่งเข้าใส่เขาด้วยความเร็วที่มนุษย์ไม่อาจมองทัน ความเจ็บปวดแปลบๆแล่นเข้าที่หน้าอก ณัฐพลกระเด็นไปกระแทกกำแพงแรงจนรู้สึกเหมือนซี่โครงร้าว เสียงหัวเราะแหบต่ำ ดังมาจากเงานั้น พี่คิดว่าปืนจะช่วยพี่ได้เหรอ เงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงตีเข้าจมูกมันเป็นกลิ่นเดียวกับวันนั้น วันที่เขาเจอภพในถังขยะ พี่คิดว่าผมเป็นเหยื่อเหรอ เงาดำนั้นเปลี่ยนรูปร่างอีกครั้งค่อยๆหดตัวลง แล้วมันก็กลายเป็นเด็กชายภพคนเดิม ดวงตาของภพยังคงมืดสนิทแต่รอยยิ้มของเขากว้างขึ้น พี่พาผมออกมาจากที่ของผม เสียงของภพก้องสะท้อนในหัวของณัฐพล แล้วพี่คิดว่าผมจะยอมกลับไปง่ายๆเหรอ เสียงหัวใจของณัฐพลเต้นรัวร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็ง เขาพยายามขยับนิ้วแต่กลับไร้เรี่ยวแรงราวกับพลังชีวิตกำลังถูกดูดออกไปทีละนิด ภพค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้แววตาดำสนิทสะท้อนเงาของณัฐพลที่กำลังตัวสั่น พี่ตำรวจพี่รู้ไหมว่าผมเป็นอะไร เสียงของเด็กชายก้องอยู่ในหัวของณัฐพล ภาพเหตุการณ์เมื่อ10 ปีก่อนแล่นกลับมาในสมอง คืนที่เขาเจอภพในถังขยะ ผ้าขี้ริ้วที่ห่อร่างเด็กทารกในคืนนั้นเปียกชุ่มด้วยของเหลวสีดำข้น ตอนนั้นเขาคิดว่ามันคือเลือด แต่ตอนนี้เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ร่างของภพสั่นไหวเล็กน้อยก่อนเงาดำรอบตัวเขาจะค่อยๆขยายออก เงานั้นเลื้อยไปตามพื้นเหมือนมีชีวิต พี่ช่วยผมออกมา แต่พี่ไม่เคยถามเลยว่าทำไมผมถึงถูกทิ้งไว้ในถังขยะ ณัฐพลพยายามตั้งสติลมหายใจหอบถี่ นอ นายเขาพูดติดขัดเสียงแทบไม่ออกจากลำคอ พบยิ้มกว้างขึ้นดวงตาแดงเรืองรอง พวกเขาไม่ได้ทิ้งผมเพราะไม่ต้องการ เงามืดเริ่มไต่ขึ้นมาตามขาของณัฐพลความเย็นยะเยือกแล่นเข้ากระดูก พวกเขาทิ้งผมเพราะพวกเขากลัว ณัฐพลรู้สึกเหมือนร่างกายถูกบังอย่างรัดแน่น เงาดำค่อยๆไหลซึมเข้าสู่ผิวหนังของเขา ความรู้สึกเจ็บแปลบพุ่งเข้ามาในสมองภาพตรงหน้าสั่นไหว เสียงกระซิบดังขึ้นจากทุกทิศทาง คืนผมกลับไป คืนผมกลับไป ณัฐพลกริ้งด้วยความเจ็บปวดขณะที่เงาดำกลืนกินสติสัมปชัญญะของเขาช้าๆ แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของภพดังอยู่ข้างหู เสียงหัวเราะของภพเย็นเยียบแทรกซึมเข้าไปในความคิดของณัฐพล เงาดำยังคงแผ่ขยายกลืนกินร่างของเขาทีละนิด ความหนาวเยือกแผ่ซ่านจากปลายมือขึ้นมาถึงหน้าอก ราวกับมีบางอย่างเลื้อยอยู่ใต้ผิวหนัง เสียงกระซิบยังคงดังไม่หยุด คืนผมกลับไป คืนผมกลับไป ดวงตาของณัฐพลเริ่มพร่าเลือนสติของเขาหลุดลอย ในหัวเต็มไปด้วยภาพมัวๆซ้อนทับกันมั่วไปหมด เขาเห็นตัวเองในชุดตำรวจยืนอยู่ริมถนนใต้สายฝน เห็นถังขยะเก่าๆใบหนึ่งฝาถังเปิดออกเล็กน้อย และเสียงร้องไห้ของเด็กทารกดังลอดออกมา แต่ครั้งนี้ภาพที่เห็นแตกต่างออกไป เด็กทารกในถังขยะไม่ได้อยู่ตามลำพัง รอบตัวเขามีแขนสีดำสนิทยื่นออกมาจากเงามืด แขนเหล่านั้นพยายามดึงเด็กทารกกลับเข้าไปในเงานั้น ณัฐพลยืนมองเหตุการณ์นั้นด้วยความหวาดกลัว เขาเห็นตัวเองในอดีตค่อยๆเอื้อมมือไปอุ้มเด็กออกมา แขนสีดำเหล่านั้นดิ้นรนก่อนจะหายลับไปในเงามืด เสียงกรีดร้องบางอย่างแหลมสูง ราวกับสิ่งที่อยู่ในเงานั้นไม่ใช่เด็ก และมันไม่อยากถูกพาออกมา ณัฐพลเบิกตากว้างภาพในหัวของเขากระจ่างขึ้นมาในวินาทีนั้น มันไม่ใช่เด็ก เสียงของเขาแหบแห้งสั่นสะท้าน พบยืนอยู่ตรงหน้ายิ้มกว้างขึ้นดวงตาแดงเรืองรอง ใช่แล้วพี่พาผมออกมาเอง ณัฐพลพยายามขยับตัวแต่เงาดำรอบขากลับรัดแน่นขึ้น มันกำลังดึงเขาลงไป แต่ไม่เป็นไรพี่สามารถพาผมกลับไปได้ เสียงของภพเบาแผ่วแต่หนักแน่น เพียงแค่อยู่กับผม ณัฐพลพยายามตะโกนออกมาแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดจากลำคอ เงาดำแผ่ขยายขึ้นมาถึงใบหน้า เขารู้สึกได้ถึงบางอย่างที่เย็นเฉียบเลื้อยเข้าไปในดวงตาของเขา และทุกอย่างก็ดับวูบลง เงียบสนิท ความมืดเข้าครอบงำทุกสิ่ง ไร้เสียงไร้สัมผัสราวกับเขาหลุดออกจากโลกแห่งความจริง ณัฐพลพยายามหายใจแต่ไม่มีอากาศไม่มีร่างกาย มีเพียงจิตสำนึกที่ล่องลอยอยู่ในห้วงอันเวิ้งว้าง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่คุ้นเคย พี่ตำรวจพี่ตื่นได้แล้ว ทันใดนั้นแสงสว่างก็พุ่งวาบเข้าใส่เขา ณัฐพลสะดุ้งสุดตัวลืมตาโพลง เขาพบว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถยนต์ มือของเขากำพวงมาลัยแน่น เครื่องยนต์ยังติดอยู่ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า สายฝนโปรยปรายกระทบกระจกเป็นจังหวะ เขาหอบหายใจเหงื่อเย็นชื้นทั่วแผ่นหลัง เขามองไปรอบๆ นี่คือถนนเส้นเดิมตรอกแคบๆที่เขาเจอเด็กทารกเมื่อ10 ปีก่อน เขากำลังจะลงจากรถเพื่อสำรวจบางอย่าง ราวกับทุกอย่างย้อนกลับมาณจุดเริ่มต้น ไม่จริง เสียงของเขาสั่นเครือ เขารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูวันที่ หน้าจอสว่างขึ้นเผยให้เห็นตัวเลข10 ปีที่แล้ว ณัฐพลรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็นเฉียบ นี่มันอะไรกัน เขากลับมาอดีตได้อย่างไร หรือว่าเขาไม่เคยออกจากวังวนนี้เลย เขาหอบหายใจหนักตัดสินใจมองไปข้างหน้ารถ และตรงนั้น ริมทางเท้าใต้แสงไฟถนนสลัวสลัวมีถังขยะเก่าๆวางอยู่ ฝาถังเปิดอ้าออกเล็กน้อย และเสียงร้องไห้ของทารกก็ดังแว่วออกมาอีกครั้ง หัวใจของณัฐพลเต้นรัว ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่มีทางหนีไม่มีทางเลือก เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ช่วยผมสิพี่ตำรวจ ณัฐพลหลับตาแน่น แล้วเขาก็รู้ว่า ไม่ว่าจะเลือกทางไหนเขาก็ไม่มีวันรอดอยู่ดี ลมหายใจของณัฐพลหนักอึ้ง เขากำพวงมาลัยแน่นรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ไหลลงมาตามขมับ เสียงร้องไห้ของทารกยังคงดังอยู่ ก้องสะท้อนในหัวของเขา เหมือนมันไม่ได้ดังมาจากถังขยะเพียงอย่างเดียว แต่มันดังมาจากทุกทิศทุกทาง รวมถึงข้างในตัวเขาเอง พี่ตำรวจพี่จะทิ้งผมอีกเหรอ เสียงนั้นแว่วขึ้นขาดห้วงแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันบางอย่าง ณัฐพลกัดฟันแน่น ถ้าเขาออกจากรถไปตอนนี้ทุกอย่างจะวนกลับไปซ้ำเดิมอีกใช่ไหม ถ้าเขาช่วยเด็กอีกครั้งเขาจะติดอยู่ในวังวนนี้ตลอดไปหรือเปล่า หรือบางที นี่อาจเป็นโอกาสของเขา โอกาสเดียวที่จะจบมัน ณัฐพลสูดลมหายใจลึกก่อนเปิดประตูรถออกไป สายฝนเย็นเยือกกระทบผิว เขาก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่มั่นคง เสียงร้องไห้ของทารกชัดเจนขึ้นทุกย่างก้าวที่เขาเดินเข้าไปใกล้ เงาของถังขยะทอดยาวใต้แสงไฟถนน ณัฐพลหยุดยืนตรงหน้า มือของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆเอื้อมไปจับฝาถัง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง พี่ตำรวจผมรอพี่มานานแล้ว ณัฐพลกลั้นหายใจแล้วเปิดฝาถังออก ภายในถังขยะนั้น มีเด็กทารกนอนอยู่จริงๆแต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของณัฐพลแทบหยุดเต้นคือ เด็กทารกค่อยๆลืมตาขึ้น และดวงตาคู่นั้นคือดวงตาของเขาเอง ณัฐพลผงะถอยหลังร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ เด็กทารกในถังขยะจ้องเขาด้วยดวงตาของเขาเอง แววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากของทารกค่อยๆขยับ ก่อนจะเปล่งเสียงที่ไม่ควรออกมาจากร่างเด็กแรกเกิด พี่ตำรวจพี่จะทิ้งผมอีกครั้งไหม เสียงนั้นเย็นเยือกแฝงไปด้วยแรงกดดันมหาศาล ณัฐพลสั่นไปทั้งตัวภาพในหัวของเขาวูบไหว เหมือนมีบางอย่างถูกฉีกออกจากความทรงจำของเขา นี่มันอะไรกัน10 ปีก่อน เขาจำได้ว่าเจอเด็กทารกในถังขยะ เขาอุ้มเด็กคนนั้นออกมาช่วยเหลือส่งต่อให้สถานสงเคราะห์ แต่ตอนนี้ ความจริงเริ่มบิดเบี้ยว ภาพใหม่ผุดขึ้นในหัวเขาอย่างไม่อาจควบคุมได้ เขาไม่ได้ช่วยเด็กคนนั้นออกมา เขาทิ้งมันไว้ เขาปล่อยให้บางอย่างดึงเด็กทารกกลับลงไปในเงามืด แต่ทำไมเขาถึงจำไม่ได้ ทำไมเขาถึงมั่นใจมาตลอดว่าเขาช่วยเด็กคนนั้น ราวกับมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงความทรงจำของเขาไป มือของณัฐพลกำแน่นเสียงลมหายใจหอบหนัก เด็กทารกในถังยังคงจ้องมาที่เขา ร่างเล็กขยับไหวมือเล็กๆเอื้อมขึ้นมา ครั้งนี้พี่จะเลือกอะไร ณัฐพลหอบหายใจหนักจ้องลงไปในถังขยะ เงาสีดำค่อยๆไหลซึมออกมาจากร่างของทารก คืบคลานเข้าหาเขา มันกำลังจะพาเขากลับไป แต่คราวนี้ เขาอาจไม่ได้กลับมาอีกเลย ณัฐพลถอยหลังแต่เงาดำพุ่งเข้าใส่เร็วเกินกว่าที่เขาจะหนีทัน มันไหลทะลักออกมาจากถังขยะเหมือนสิ่งมีชีวิตที่กระหายบางอย่าง เย็นเยือกหนักหน่วงรัดรึงไปทั่วร่าง ร่างกายของเขาเริ่มจมลงไปในเงานั้น เหมือนกำลังถูกดูดเข้าไปในห้วงลึกที่ไร้ก้นบึ้ง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ดังจากเงามืดดังจากในหัวของเขาเอง เลือกให้ดีพี่ตำรวจ หัวของณัฐพลปวดร้าวราวกับถูกฉีกออก ภาพซ้อนของอดีตแล่นผ่านเข้ามา เสียงเด็กทารกร้องไห้ เงาที่เอื้อมมือออกมาจากถังขยะ และตัวเขาเองที่ยืนอยู่ตรงนั้นในคืนฝนตกเมื่อ10 ปีก่อน ตัวเขากำลังจะช่วยเด็กคนนั้นออกมา แต่แล้ว มือของเขาหยุดชะงัก เขามองเห็นบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในร่างของเด็กทารก บางสิ่งที่ไม่ควรออกมา ความกลัวแล่นเข้าสู่หัวใจของเขา ณัฐพลจำได้แล้ว เขาไม่ได้เลือกช่วยเด็กคนนั้น เขาเลือกที่จะปิดฝาถัง ปิดมันลง แล้วเดินจากไป ปล่อยให้เสียงร้องไห้เงียบหายไปในความมืด เพราะเขารู้ว่า สิ่งที่อยู่ในถังขยะไม่ใช่เด็ก แต่ตอนนี้ มันกลับมาทวงคำตอบ และคราวนี้มันจะไม่ปล่อยให้เขาหนีไปอีกแล้วณัฐพลรู้สึกได้ถึงเงาดำที่รัดแน่นขึ้นทุกขณะ ความเย็นยะเยือกซึมลึกเข้าสู่กระดูกราวกับกำลังหลอมรวมเข้ากับร่างของเขา เสียงกระซิบยังคงดังไม่ขาดสาย พี่เลือกผิด พี่ต้องเลือกใหม่ ภาพอดีตยังคงไหลย้อนเข้ามา เสียงร้องไห้ของเด็กทารก เงาดำที่แทรกซึมไปทั่วร่างของมัน ตัวเขาเองที่ปิดฝาถังขยะแล้วหันหลังเดินจากมา ทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เขาไม่ได้ช่วยเด็กคนนั้นเขาเลือกที่จะหนี และตอนนี้ เขาไม่มีทางหนีได้อีกต่อไป เงาดำเริ่มซึมเข้าสู่ดวงตาของเขาโลกทั้งใบมืดลงอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องอยู่ข้างหู ครั้งนี้พี่ต้องอยู่กับผมณัฐพลกรีดร้องพยายามขัดขืนแต่ไร้ผล เงาดำปกคลุมเขาทั้งร่างค่อยๆกลืนกินทุกสิ่ง และในวินาทีนั้น ทุกอย่างก็ดับวูบลง หลายวันต่อมา ข่าวการหายตัวไปของร้อยตำรวจเอกณัฐพลสุขเจริญถูกเผยแพร่ไปทั่ว เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงรถยนต์ที่จอดอยู่ริมทาง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ ภายในถังขยะที่ถูกพบใกล้รถของเขา มีบางอย่างอยู่ข้างใน กล้องวงจรปิดจับภาพเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจสอบพื้นที่ ชายคนหนึ่งเปิดฝาถังขยะออก แล้วทันใดนั้น เขาก็กรีดร้องลั่นร่างทรุดลงกับพื้น เพื่อนตำรวจต้องรีบเข้ามาประคองตัวเขาออกไป เพราะสิ่งที่เขาเห็นข้างในนั้น คือเด็กทารกตัวเล็กๆนอนอยู่ในผ้าห่อเก่าๆ และเมื่อเจ้าหน้าที่มองลงไปใกล้ๆ เด็กทารกคนนั้น ลืมตาขึ้น ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ของเด็กแรกเกิด แต่เป็นดวงตาของร้อยตำรวจเอกณัฐพลสุขเจริญ The End